ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศครับขึ้นยกที่ 4ครับตอนนี้ก็ เซียนมวยก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงก้องธรณีนะครับผมก้องธรณีได้เปรียบอยู่2-1นะครับผม เจ้าของตำแหน่งแชมป์นะครับได้เปรียบ2-1ครับผม นี่ถ้าว่าไม่ได้ชุดหลังนี่ผมว่าราคาน่าจะอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับผมตะกี้ได้แข้งได้ศอกชุดนั้นไปครับ เจ้าก้องธรณีก็ได้เปรียบอยู่2-1นะครับ2-3 รอง ครับฝรั่งก็ต่างชาติก็ปรบมือให้เจ้าก้องธรณีนะครับผม เอาครับปล่อยตัวยกที่ 4นะครับตอนนี้ มามุมนี้อีกแล้ว ใช่โอ้ย อี แตงไปเอาละครับ อ้าวไม่ล้มนะครับผม เอาละครับเจ้าก้องธรณีไม่ล้ม ฝ่าดงแข้งไปก่อนนะเจ้าจอมฝ่าดงแข้งฝ่าดงศอกครับ กลัวแล้วกลัวแล้วครับต้องกลัวแล้วกลัวแข้งซ้ายแล้วโอ้ย แตกแล้วครับเจ้าจอมแตกแล้วตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินโอ้ย ชอบมาอยู่แต่มุมนี้จริงๆนะครับผมนักมวย ที่ตั้งเยอะนะครับมาอยู่แต่มุมนี้ โอ้ยเจ้าจอมจะเข้าหัวห้ารองเลย เอาครับมากรรมการแยกไปกลางเวทีครับตอนนี้ โอ้โห เขาอ่อนก็เจ้าก้องธรณีครับโอ้เสียหลายแสนครับดอกนี้ ลื่นนะครับผม โอ้โห โดนเตะหันอีกโอ้ยเอาละครับเจ้าจอมขย้ำกันตอนนี้ เอาละครับเจ้าจอมได้ใจกันตอนนี้ชี้บอชี้แพ้กันตอนนี้ฝั่งไหนเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ เอาละครับเจ้าก้องธรณีนอนเก็บนอนเข่าไปครับละเดละนาดกันตอนนี้ฝ่ายแดง แข้งแข้งหันไปตี ตีเข้าไป เอาตีเข้าไป ตีเข้าไปเจ้าจอมก้องธรณีโตโอ้ย เอาละครับตอนนี้ก็เจ้าจ่ายหมดแล้วครับคนล็อก เจ้าจอมเดินต่อเตะขวามืดเอาเจ้าก้องที่เป็นไงครับแข้งขาไปแล้วจังหวะตีโอ้ยโอ้ย เจ้าก้องธรณีมองในกาแล้วตอนนี้ เอาครับทักที่มาสั่ง โอ้ย ตีเข้าไปแลกแล้วแข้งกับเขาครับผมตีเข้าไปตีเข้าไป ไม่ล้มครับ จอมแทงซ้ายเอาครับสูสีครับคู่นี้ ยกที่ 4ครับตอนนี้ปลายเกมครับผมเหลืออีก5 10โอ้ย โอ้ยจากนั้นน็อกแล้วน็อกขึ้นมาครับโอ้ยจุกแล้วชุดนี้คนกองธรณีก็โดนเข่าเข้าไปตีเข้าไป โอ้เจ้าจอมครับฝ่าไม่ผ่าไม่ปล่อยก็ชั่วโมงนี้ เจ้าจอมพรัญชัยจอมมังยอสุราษฎร์เดินต่อครับ แทงเข้าซ้ายนะไปแข้งซ้ายตีเข้าไปเอาครับตีเข้าไป แลกกันตอนนี้ เอาละครับผ่านลงแข้งไปก่อนครับเจ้าจอม ซ้ายขวาเลยครับตอนนี้ตีโอ้ยนอกของในไอ้เขาเยอะครับนอกของไอ้ในของอยู่เลย โอ้ยศอกอีก ตีเอาเจียวจ้าก็ตอนนี้ เอาละครับ เหลือ10 วินาทีได้ หมดยกที่4ครับตอนนี้ เอาละครับต่อไปเป็นยกสุดท้ายครับผม เจ้าจอมวันเดินนะครับตอนนี้เป็นรองอยู่3ช่วงตัวโอ้ย ยกสุดท้ายครับตอนนี้ยกที่5ฝ่ายแดงครับก้องธรณีสอสมมาโอ้ยรถ ชุดแพ้เลยอย่างนี้ โอ้แพ้เลยลูกนี้โดนศอกเข้าไป โอ้โหโดนศอกครับสุดเลย โอ้โดนศอกเดียวครับอยู่เลยครับผม เปลี่ยนเซิร์ฟเลยครับโดนดอกนี้ดอกเดียว ยอมเลยครับเจ้าก้องธรณีนะครับผมดอกนี้ดอกเดียวครับผม โอ้ยอมเลยครับดอกเดียวครับเจ้าก้องธรณีครับผมโดนศอก ครับตอนนี้ก็ ฟื้นมาแล้วครับเจ้ากองจะเดินลุกไล่มั่งเลยครับตอนนี้ ครับโอ้ย เอาเหลือ30 วินาทีสุดท้ายครับผม โอ้โหศอกเดียวเลยครับผมเจ้ากล้องที่โดนเข้าไปครับหยุดแพ้เลยครับศอกนั้นศอกเดียวครับผม ครับตอนนี้เจ้าจอมก็เวียนไปเรื่อยเลยครับวนไปรอบๆเวที ครับเหลือ10 วินาทีสุดท้ายครับผมตอนนี้ หมดยกสุดท้าย ทีมงานพรัญชัยนะครับเฮฮาปาร์ตี้เลยครับผมที่มุม โอ้ศอกเดียวเจริญทองเกียรติบ้านช่องขึ้นมาด้วยนะครับผม โอเคเลยเรียบร้อยเลยครับเสียแชมป์เลยครับเจ้าก้องธรณีครับผมไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม โอเคนะครับในบรรยากาศ ตอนนี้ก็ จะเป็นการประกาศผลคะแนนนะครับโปรแกรมประมวลเป็นการชิงแชมป์ครับ แชมป์รุ่นไลท์เวท135 ปอนด์ของเจ้าก้องธรณี เจ้าก้องธรณีส.สมหมายครับก็ เอาละครับ แดง48กับ49ครับหนึ่งเสียงนะครับผมเสียงแรก น่าจะ3เสียงครับมวยอย่างนี้ครับผม โอเคครับ3เสียงครับผมก็โดนศอกยกที่5ครับผมเรียบร้อยเลยครับ โอเคนะครับฝ่ายแดงก็ได้เสียแชมป์ไปครับเจ้าก้องธรณีนะครับผม โอเคครับผม